<laughs> โอ้งามงามงาม ลุงกินน้ำครับผม บุ๋ม <laughs> เฮ้ย เมืองโตด้วย โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้สอง โอ้จัดสอง โอ้จัดสองเลยว่าแล้วมันหนักๆวะ โอ้ยตัวใหญ่อยู่ข้างล่าง เดี๋ยวตากให้เนี่ย ตายยัง คือจังคันโกงครึ่งหนึ่งนะ <laughs> ก็ อาทิตย์ที่แล้วก็บ่ได้เอาคลิปลงนะครับนะก็ขอโทษขออภัยนะทุกท่านนะครับ พอดีไปหาตกกุ้งแล้วครับผมแต่มันหักบ่มีตัวบ่มีแต้มนะครับ <laughs> ครับสวัสดีนะที่มาหาอยู่หากินทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 3:45 นะครับ อุณหภูมิ5 องศานะครับนะ กะสิมาหับพี่โยนะครับออกไม้ไปตกปลาเมจินะนะครับ อยู่คาโมคาวะนะครับนั่นนะ ตอนนี้เดี๋ยวรอพี่โย เตรียมของก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปพอกันอยู่ หน้าไม้เลยครับผม กราบสวัสดีนะอีกรอบนะครับผมมาหอดไม้แล้วครับผมตอนนี้ก็6 โมงเช้านะครับ แต่ <laughs> พระอาทิตย์บ่ขึ้นจักเทื่อครับผมยังมืดอยู่นะครับผมเดี๋ยวนั่งรอ ให้มันแจ้งกว่านี้ก่อนเดี๋ยวที่พากัน ออกหมายนะครับผมนั่นแหละ ก็ยังมีคนญี่ปุ่นตก อยู่นะครับตอนนี้ ตกแต่เมื่อคืนนี่บ่ 2-3 คนนะครับ เดี๋ยวรอให้ แดดออกจักหน่อยนะครับผมเห็นหุ่งกันนะครับ พากันไปผสมเหยื่อถ่า นะครับผม
บ่าวเจแปนคนไทยในญี่ปุ่น ใช้ชีวิตหากินกันแบบพอเพียง ไม่ต้องเดือดร้อนผู้ใด แค่นี้ก็สุขใจ บ่าวเจแปนคนไทยในญี่ปุ่น นานีนา นีนานีนานา นานีนา นีนานีนานา บ่าวเจแปนบ่าวเจแปนบ่าวเจแปน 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 คนไทยในญี่ปุ่น
เป็นอะไรขึ้นหน่อยเหรอ
โอเคนะครับแล้วน่าก็ พากัน มาเตรียมเมียเตรียมอุปกรณ์นะครับ ส่วนสำหรับมื้อนี้นะครับผมก็ที่มาตกปลาทูนะครับ พี่โยกับมาตกปลาเมจินะเป็นปลาดำนะครับผมใส่เหยื่อคนละโตนะครับนั่นแหละผมซื้อเหยื่อปลาทูมาต่างหากนะครับเป็น อาจิภาวะนะครับเป็นเหยื่อปลาทูมาผสมกับ กุ้งน้อยนะครับผมเป็นกุ้งแช่แข็งแช่ฟิตผมมันยังบ่ละลายครับผมบอกแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจังค่อยสิมาผสม นะครับผม ของพี่โยเราผสมแล้วนะครับ เหยื่อตกปลาเมจินะปลาดำนะครับผมก็ผสมกุ้งคือกันนะครับ นี่ กุ้งเป็นโตคือกันนะครับผสมใส่กับ ห้ำของมันโดยเฉพาะแล้วก็เป็นเหยื่อกอเบ็ดเป็นตัวกุ้งนะครับนี่ เป็นเบอร์ยังนี่ปะ
L
อันนี้เป็นไส้ L นะครับมันจะมีไส้ S M L นะครับก็เลือกเอานะครับเดี๋ยวจะมัก นี่เบอร์ L ตัวใหญ่แน่นะครับ โอเคเดี๋ยวรอลุ้นรอรับชมผลงานนะครับผม ผู้ใดที่หมานกว่ากันมื้อนี้ <laughs> ผมก็ ว่าจะมาหาตกปลาทูคือเก่าแล้วครับนั่นน่ะ ก็ตกได้บ่น่าจะโดนนะครับเพราะว่าช่วงบ่ายก็ลมแห้งนะครับนั่นน่ะก็พากันออกมาแต่เช้าก็คิดว่าที่กลับเร็วนะครับว่ามื้ออื่นก็เฮ็ดงานอีก ก็ประมาณเที่ยงบ่ายนี่ก็สิพากันกลับแล้วครับผม รอรับชมนะครับว่ามันสิ ได้แต้มได้โตบ่ พี่โยขึ้นหมานไว้เถอะครับนั่นน่ะโอ้ยผม <laughs> นี่ครับใส่บักงามเลยโอ้ แต้มแรก เพิ่งลงไปนะครับเมื่อกี้นี่ ผมผสมเงียอยู่นี่ โอ้แสงหนาแล้วพี่โย <laughs> ผสมเงียยังบ่แล้วอยู่ เอา นี่ครับแต้มสวยๆเลยครับผม โอ้ยเอาแต่ใส่นี่เด้อ น้อยกว่านี้อย่าเอา <laughs> มาแบบคัดใส่ครับมือ แดดออกแล้วครับนั่นน่ะพระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับผมโอ้งามครับ ว้าบรรยากาศแต่บรรยากาศนี่ก็กินขาดแล้วครับผม <laughs> ได้บ่ได้เฮาบ่ได้สนใจนะครับขอแค่ได้ออกไม้นะครับนั่นน่ะ <laughs> ฝนก็เพิ่งหยุดตกไปนะครับนี่ อายน้ำก็เลยขึ้นเต็มนะครับผม มาแล้วมาแล้ว เนี่ยรอเบิ่งปลาทูผมมีแต้มมีตัวบ่ เจอปัญหาแล้วครับนั่นน่ะฝนตก โอ้หนาวด้วยบ่นี่ ครับน้าก็เดี๋ยวรอให้ฝนเซาตกก่อนนะครับเดี๋ยวสิ <laughs> ถ่ายคลิปให้น้าเบิ่งนะครับผมตอนนี้กล้องถึกน้ำเดี๋ยว หมอกขึ้นฟ้าขึ้นน้าเหลียวบ่เห็นนะครับผม รอให้ฝนมัน เบาๆลงก่อนนะครับ หนาว <laughs> เอ้า ติดแล้วครับนั่นน่ะ โอ้ ยังไงเนาะกล่องเปียกฝนครับ <laughs> จักเหลียวเห็นบ่ โอ้ โอ้โอ้โอ้ปลาอีหยังขึ้นหนักๆ หุย หุยหุย โอ้ยเมจินาครับปลา <laughs> ตกปลาทูด้วยปลาเมจินะ โอ้ใหญ่เลย ยกขึ้นหนักๆ โอ้เงียปลาทูคือได้ปลาเมจินะมาเนี่ย <laughs> กินซัมบิกีเลย กินเงียบปลอมนะครับ เอ๊ นี่ผมไปติดเบ็ดพี่โยพ้นพี่โยมาตกปลานี่นะครับ <laughs> กล้องผมมันเสื่อมครับ ถ่ายยังไม่ได้พอ10 นาทีเลยครับแบตเบิดแล้วโอ เคครับก็ถือว่าได้แต้มแรกแล้วครับนี่บ่เป็นปลาทูครับเป็นปลาดำ โอ้ย โอ้ย บัดนี้คือสิต้อง เปิดแน่ปิดแน่นะครับแล้วหน้ากล้อง <laughs> แบตเหลือก้อนเดียวนี่กับบ่รู้ว่าที่ท้ายได้โดนมันใดนะครับผม แบตมี2ก้อนก็จริงนะครับแต่เสื่อมหมดแล้วครับผม <laughs> ปลาทูเนี่ยยังไม่เห็นเขานะครับนะคนญี่ปุ่นบอกว่าอยู่ข้างในพุ่นเพิ่งก็ตกได้อยู่นะครับผมแต่ข้างนอกนี่ ไม่เห็นมีตัวมากินนะครับ โอเคครับเดี๋ยวได้แต้มได้โตผมที่ถ่ายช็อตเด็ดๆให้นานๆรับชมนะครับผม ปิดกล้องไว้ก่อนครับ <laughs> ปาติครับนะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหลุดขอให้เป็นปลาทูนะครับผม เฮ้ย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  <laughs> โอ้ย ปลากระเป๋าหรือเปล่า <laughs> เงาปลากระเป๋าอีเดียวผม ยังวะ <laughs> เฮ้ย แนวบ่อยากได้นะครับนั่นน่ะ ปลายังอีกเนาะครับนั่นน่ะ อยากเป็นปลาเมจินาอยู่ครับผม โอ้เมจินาอีหลีครับ เอ้าเขาของซ่าน ตายแล้ว ได้ปะเนี่ย เมจินะ เมจินะหน่อยนะครับผม ตายยัง คือจังคันโกงครึ่งหนึ่งนะ <laughs> โอ้ยนึกว่าตัวใหญ่ <laughs> คันโกงครึ่งหนึ่งนะ <laughs> เอา <laughs> บ่ได้เด้ <laughs> บ่ได้นะครับนั่นน่ะ ใส่งามๆก็เอาไปรถ <laughs> มีแนวใส่อยู่แล้วเอาใส่นี่ก็ได้นี่ตัวซ้ำกันกับผมได้แล้วนี่ โอ้ยน้อยกว่าอยู่ มื้อนี้ก็ปลา บ่ค่อยมีเลยครับนั่นน่ะปลามัน เป็นน้ำคลื่นมันแห้งพร้อมหรือเปล่าก็บ่รู้นะครับผมปลาบ่เข้ามาฟังเลยครับ ปลาทูผมก็เงียบกริบเลย <laughs> บ่เห็นเข้ามาจักโตเลยครับ ก็ได้มีแต่ปลาเมจินะเนี่ยนะครับผมพี่โยก็ได้2โตก็อยู่นี่อีก2โตก็รวมกันเป็น4โตแล้ว ปลาติดครับนั่นน่ะ อุ้ย โอ้ยปลาเมจินะหน่อยแล้ววะ <laughs> ปลาทูบ่มีเลย ปลาหน่อยครับ เอ้ย นี่ตัวกระปิ้วเดียวนี่ แต้มเงี้ยกว่านี้ก็สิเอามันอยู่นะครับ <laughs> หน่อยโพด กะ อาทิตย์ที่แล้วก็บ่ได้เอาคลิปลงนะครับนะก็ขอโทษขออภัยนะทุกๆท่านนะครับ พอดีไปหาตกกุ้งแล้วครับผมแต่มันหักบ่มีตัวบ่มีแต้มนะครับ <laughs> พอดีว่ามันหนาวนะครับอย่างที่เอาคลิปลงแล้วครับผมก็ กุ้งมันปรับตัวกับอุณหภูมิน้ำยังบ่ได้ครับผมรอให้กุ้งมันปรับตัวได้นะครับเดี๋ยว สิไปตกใหม่นะครับผม วันนี้ก็เลยลองมาตกไปปลาทูปลาเมจินะเบิ่งนะครับ <laughs> ก็บ่ได้อีก กับบรรยากาศก็บ่เป็นใจอีกครับนี่ฝนตกลงมาอีกแล้วครับนั่นน่ะ โอ้โห ใจรักอีหลี <laughs> บ่ได้โตปานใดก็คุ้มตกอยู่ <laughs> โอ้ เอา เพื่อมันฟุกนะครับผมได้เพิ่มเติมกันอีกจัก 2-3 แต้มก็ยังดีนะครับ ขับรถมาไกลครับนั่นน่ะ ไปยังกัด เมจิน่าอีกบ่ ปลากระเป้า <laughs> โอ้เมจิน่าอีกแล้ว หาปลาทูยังไม่ได้อยู่ปลาทูได้แต่ปลาดำ เอ้อ แต้มน้อย กินเงียปลอมเซเว่ย ซาบิกิ อุ้ย ได้เหรอพี่โอ โอ้ยวางเปล่า <laughs> รอให้แดดมันออกกับออกสักทีครับนะออกโอ้ลุง ลงมากินน้ำอยู่นี่ตีนเขานี่เห็นไหม ลงมาหนีเลยนะครับนั่นนี่หลังบ้านเขานี่ <laughs> โอ้งามงามงาม ลุงกินน้ำครับ บุ๋ม <laughs> ลุงกินน้ำออกแล้วฝนก็จะเศร้าตกแล้วหรอมั้ง เอ้า บัดนี้ รอแต่ล้มเหรอครับนั่นน่ะ ได้แล้ววะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ถ้าแต้มใหญ่ก็ยังพอไข่นะครับนั่นน่ะ <laughs> แต้มน้อยนี่ เสียเวลาดึงนี่เลยเด้อ โอ้สอง โอ้จัดสอง โอ้จัดสองเลยว่าแล้วมันหนักๆวะ เอ้ย <laughs> ดึงมาขึ้น <laughs> โอ้ สองแต้มเลย <laughs> ไป โอ้แต้มหนึ่งไงได้อยู่ได้อยู่ โอ้แต้มล่างใส่งามอยู่ครับแต่แต้มเทิงนี่คือสิได้ เอาสิ่งครับเออปล่อยปล่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เออ ใส่นี่ได้อยู่ครับผม นี่ปลาเมจินะครับ นะครับ ทางไหน บรรยากาศ <laughs> นี่ครับ เมจินะ ใส่สวยอยู่ครับ โอ้ย กว่าสิได้ตัว ไปส่งดึงแห้งๆ ตัวใหญ่เด้อ โอ้โหดึงแห้งกันแล้วนะ ฮะ <laughs> ปลาอย่าง เมจินะ ฟูงู โอ้หนัก ไปยัง ไปยังครับนั่นน่ะ หนักๆไหม เฮ้ย เบิ่งโตดู โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ยหลุด โอ้ย ตัวบักใหญ่เลย ว้าว โอ้ย บ่รู้ละหลุดตัวใหญ่ไปก่อนละ แต่ตัวใหญ่อีหลีเมื่อกี้เนี่ย ยกบ่ขึ้น โอ้ยเสียดายครับนั่นน่ะ สวิงบ่มีเนาะสวิงก็อยู่พุ่นเว้ย สวิง <laughs> บ่มีสวิงเว้ย โอ้ย ใส่บางอย่างเมื่อกี้นี่ ตายตายตาย <sighs> เบ็ดกระดวงน้อยๆครับนั่นน่ะ นี่ ยกบ่ขึ้นเลยครับผม กำลังที่เวียดนามโอ้เบ็ดล้าครับ โอ้ แสดงว่าตัวใหญ่เลยครับ เบ็ดล้าเลย ตัวใหญ่ <laughs> ตัวใหญ่เท่าเก่าบ่เนาะครับนั่นน่ะ อยู่แล้วอยู่แล้ว แต่ก็ทรงหนักอยู่นะไม่ว่ามันหนักไอ้ตะกร้อเงี้ย <laughs> โอ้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  ปลาเมจินาครับปลาทูเขาคือบ่เห็นมีเอา โอ้ตัวน้อย โอ้ยตัวใหญ่อยู่ข้างล่าง เดี๋ยวตากให้เนี่ย <laughs> มันมีสองตัวครับมันเลยหนักครับนั่นน่ะ โอ้ยเต็มหน่อย นึกว่าเต็มไง เต็มหน่อยเต็มหน่อย เดี๋ยวเขาใส่แนวตากไว้ก่อนครับ โอ้ย เอาของ โอ้ย แนวตักเนี่ยของ <laughs> เอา แนวตักคือขาด <laughs> โอ้ แนวขาด แนวตักขาดผู้สโมอยู่ สองตัว สมเพาะมันหนักๆ แนวตักปลาก็ขาด มันดี หูสโวอยู่ตักปลาลอดสวิง โอ้ใส่นี่ยกขึ้นก็ได้หากแต่มันติดสองตัวมันเล่นหนัก มันผูแล้วปลา สวิงเจ้านั้นมันผูแล้ว เบิ่งครับนั่นน่ะ เบิ่ง ปลาลอดปุ๊ดออก โอ้ย เอา แต้มงามอยู่ตัวนี้ นะครับ นี่ใส่งามเลยครับนั่นน่ะ เฮ้ย แต่ตัวน้อยๆนั่นก็ปล่อยนะครับ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว น่าจะตัวน้อย โอ้ยดึงมาไวๆเลย มาวีวีเลย โอ้ยตัวน้อย ยังวะ มันมีปลาทูมากินวะ มันตกปลาทู <laughs> จะปลาแนวเดียว อันนี้เบ็ดอันนี้มีคนญี่ปุ่นนะครับผมตัวตึงเยาวราชนะครับงวดที่แล้วเราก็แนะนำ เบ็ดมานะครับนั่นนะผมก็ไปซื้อมาใส่ลองเบิ่งครับโอ้ กินดีของเราอีหลีครับนี่ ไม่จำเป็นต้องใส่เงียเลยครับผม ใส่แต่เงียอ้อยครับ นี่ครับใส่แต่เงียอ้อยครับผม มันก็ใส่ตะกร้อเลย ใส่แต่เงียอ้อยจังซี่นะครับ ของพี่โยต้องเกาะกุ้งเกาะหยางน้ำนะครับผม โอเค ลุยต่อ พี่โยได้ มึงใส่ครับ ใส่หน่อยใส่ใหญ่ ใส่หน่อยใส่ใหญ่ โอ้ย ตัวเบิ่งคันเบ็ดนะเว้ยอ่อนหมดเลย <laughs> บ่เอาดอก มันได้ใส่ใหญ่ไปหลายแต้มแล้วเด้อ <laughs> โอ้มีแต้มหน่อยๆเด้ <laughs> โอ้แต้มใหญ่ตอนติดแรกๆมันหายไปใส่วะ เสียดายเด้อตัวใหญ่ ผมรอลุ้นปลาทูมันเข้ามาก็ยังบ่มีปลาทูเข้ามาเลยครับนั่นน่ะ ตกได้แต่ปลาดำนะครับ ตัวใหญ่กับพ่อวายอยู่เด้ปลาดำ ตอดตอดตอดแล้วเอาแล้วติดแล้ว เอา ตัวใหญ่บ่ <laughs> โอ้ขึ้นหลากมาวีวี <laughs> ไวๆเองเนี่ย เอาพี่โยกับเอาแล้วพี่โย เอาขันกงครึ่งหนึ่งเลย <laughs> โอ้ คันเบ็ดแล้วอ่อนครับตัวน้อยๆก็โกง <laughs> แหนโอ้ย มึงผมโอ้ย มาแล้วมาแล้วนั่นน่ะ ของหอย โอ้ย ตายแล้ว เพิ่งได้บ่เนี่ย ของบักหอยครับ เฮ้ยหลุดแล้วหลุดแล้ว โอ้ใส่งามอยู่ <laughs> เออดึกไปไกลได้อยู่บ่ของปลา ปลาอยู่ไกลครับนั่นน่ะ ผมเปลี่ยนเบ็ดใหม่นะเมื่อกี้นี่ เออใส่นี่ก็พอตกเล่นอยู่ นะครับ ใส่นี่ครับนั่นน่ะ พอตกเล่นอยู่ แล้ว อยู่อีกแล้วครับนั่นน่ะ ตัวน้อยตัวใหญ่ หมุนมาไงสิ แต้มบ่ค่อยสวยนะ <laughs> แต้มน้อย โอ้ย ใส่หน่อย ได้อยู่บ่ซ้ำนี่ เอาได้บ่วะ ไม่ได้ดอก น้อยครับยังน้อยอยู่ครับนะ ไปขี้คร้านเฮ็ดครับ ดึงอีกแล้ว <laughs> โอ้คือดึงไว้แต่บัดนี้ ทิมปุ๊บดึงปั๊บเลยครับ เวลาถ่ายคลิปเปิดกล้องกะ บ่มีโตนะครับนะ พอละพอละ สองตัววะ ดินแห้งแท้ แต้วตัวเดียว โอ้ใส่งามอยู่ <laughs> ปลาตกข้างฝั่งปลาไม่ค่อยเข้า <laughs> โอ้ใส่งามครับนั่นน่ะ โอ้ปลามันอยู่ไกลเลยพี่โยตกอยู่ใกล้ๆฝั่งบ่ได้ครับ นี่ครับใส่นี่ก็โอ้โอเคโอเคทำฝ่ามือเลย พี่โยตกจนที่เบิดเงียแล้วครับ ได้แต่ปลาหน่อย ปลาหน่อยเขาฟัง ผมมันเป็นเบ็ดตกปลาทูครับมันดึกไปได้ไกลนะครับผม น่ะเห็นว่าพี่โยได้จะใส่นี่ <laughs> ได้จะใส่กับปิ้วเดียว <laughs> อยู่ข้างฟังครับ ครับนาน่าก็ ลมเริ่มสิแห้งแล้วนะครับผมช่วงนี้ก็ <laughs> ตกไม่ได้เลยครับผมปลาพวกเขาครับคลื่นก็ เป็นแห้งนะครับผม ก็เลยว่าสิพากันย้ายไปตกใกล้ๆรถนะครับถ้าบ่คืออะจังสิกลับบ้านนะครับผมเดี๋ยวสิพานาน่าเบิ่งผลงานก่อนนะ อันนี้ก็เป็นผลงานที่ผมตกได้นะครับนั่นนะ เป็นปลาเมจินะนะครับ ทั้งหมดเลย1 2 3 4 5 6 7ตัวนะครับผม กะคัดเอาได้ใส่งามๆนะครับนั่นนะ <laughs> ปลาทูเขากับบ่เข่าเลยนะครับผมปลาทู บ่ขึ้นเลยครับผมหรือว่าเป็นเพราะอากาศหนาวหรือว่าเป็นเพราะฝนตกลมแห้งกับบ่รู้คือกันนะครับผมอันนี้ก็ บอกบ่ถือกันนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งของ ผลงานพี่โยนะครับผม ของพี่โยมีหมด น้ำฟอกอากาศ ได้2ตัวของพี่โย <laughs> ใส่งามๆคือกันครับผมใส่สวยๆเลย โอ้ย ลองได้ หาหมองบังล้มกัน โอเคนะครับนะเดี๋ยวผมกับพี่โยที่ใหญ่ไปตกแถวรถพุ่นนะครับผม ถ้ามีแต้มมีตรงไหนสิทายให้รับชมนะครับนั่นน่ะ ไป โอเคนะครับ น้าก็พากันกลับบ้านเลยนะครับผม ลมแฮงครับ ตกบ่ได้ครับผม ก็ผลงานก็ได้ตามที่เอาให้เบิ่งนะครับผม ก็พ้อกันคลิปหน้านะครับ น้าที่ไปหาอยู่หากินจั่งใดก็ฝากติดตามรับชมนำนะครับผม คลิปนี้ก็ขอกราบลาน้าเพียงเท่านี้แหละครับ ครับ สวัสดีครับ นี่ครับ เสี่ย <laughs> กับปลา ได้ปลาสองตัว <laughs> มาบักกวงบักไก่นะครับผม น้าครับ บ่คุ้มค่าหรอกครับ แต่มันกันนะครับผม โอเคครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม ครับ สวัสดีครับ
Goes to Japan.